บอยครับแต่แอบได้ยินเสียง
ห้อง voice นะครับ เดี๋ยวเข้าไปรวมมันในห้อง voice
ส่วน อีกอันหนึ่งดูนิดเดียว
กลัวไม่มีสมาธิด้วยป่ะ
ใช่ก็เลยไม่ได้ดูอะไรสนใจ แล้วก็พยายามปิดหูไม่ฟังเสียงแซวจากข้างล่าง
ไปรวมกันในห้อง voice นะลูก
ทั้งนั้น ไปพี่โซ่
ไปบ้านไปแล้วเหรอ
มั้ง แต่รู้ว่าทำไมเอาแดดหรอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ขึ้นมาเพี้ยนอะ Somewhere out there อยากเพิ่มความสูงวะ
Beneath the pale moonlight เออทีเงี้ยถูก
พูดไม่ค่อยเก่งแต่
แต่ ไม่อาจ
ใช่เลย
ใช่
ดีแล้ววันนี้กินโอ้โหของหวานมาเยอะเลย
โอ้
อ้วนนะ ให้เก็บไอติมไปตั้งหลายอาทิตย์จริงๆมีไอติมตั้งหลายวันดีจัง
โอ้ กินแล้วนอนนะรู้สึกดี อะไรนะ
เขาเก็บไอติมมาให้ดีจัง Somewhere out there
แต่น้ำหนักให้ขึ้นมาโลเดียวเองนะต้องทั้งซีซั่นอะ
หรอ
ขึ้นมาโลเดียว
พี่
พยายามคุม
2-3 โลอะ
เฮ้ยแต่มันขึ้นไอ้ตอนก่อนเข้าแบบทำใจมาอยู่แล้วมันต้องขึ้นแน่
เมื่อถามจริงเลยเมื่อคืนแคทงงว่าแคทได้ไปยืน
ๆงงไหม
เอาจริงๆอะ
ไม่รู้ดิแค่รู้สึกว่ายืนก็ได้ไม่ยืนก็ได้ แต่ตอนนั้นน่ะคิดว่าถ้าออกไม่เสียใจเพราะว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วแบบวีคนี้มีคนชอบเยอะได้ก็โอเคได้อยู่ต่อก็จะทำต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยเราก็ไปอย่างไว้ลายอะไรเงี้ย ที่คิดตอนนั้นแต่มันก็ตื่นเต้นอยู่ดีแหละ
พี่ก็ไม่เสียใจนะว่าที่แบบออกไปยืนอะแบบ แต่แบบมาแบบมา
โอ้ยเขาโหวต
คือเขามาไม่ใช่มาเห็น แม่บอกว่าเต็มที่อะไรเงี้ยพี่แบบไม่อยากให้แม่เต็มที่เพราะว่า หนึ่งคือ
เข้าใจเข้าใจ
อยากเป็น มหาชนมากกว่า
แต่เอาจริงๆป้าพี่โซ่มันทุกคนมีแฟนคลับหมด
รู้เว้ยแต่แบบพี่แบบแม่บอกเต็มที่พี่ไม่ค่อยชอบของพวกนี้แบบ คือแบบอยากได้ จากมหาชนมากกว่าไม่อยากให้แบบ
แม่มาทุ่มเงินกับเราใช่ไหม
ออกไป แบบพอออกไปแล้วมันก็เป็นแบบ
เออใครก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะ
เพิ่งรู้ว่าแม่ทุ่มมาแล้วเพื่ออะไรวะเพื่อแบบ ทุกคนแบบ แค่แม่คนเดียวมาโหวตอะไรเงี้ยแล้วแบบคนมหาชนมันก็ไม่ค่อยมีจริงป่ะ มันก็แบบมันไม่ภูมิใจอ่ะ
เขาคือเหรอ
โอเหรียญนะ มีไหมไม่มีอยู่ตรงโต๊ะหมดเลย
Thank you
เขาบอกว่า มันก็แบบเหมือนแบบเราไม่ภูมิใจอะถ้าออกไปแล้วมัน ไม่ค่อยอย่างเงี้ยใช่เข้าใจป่ะ
อืม แต่เถอะคือ
แล้วก็แบบคิดอย่างแบบแล้วแม่กว่าจะเก็บส้มมาได้นี่ หาเงินได้แบบลงทุ่มเราคนเดียว
เหมือนกันของแคท ก็คิดอยู่แบบ คือป้าขายของคือมันเน้นจำนวนนึกออกไหม ไม่ได้เน้นแบบกำไรอ่ะ ก็รู้ว่าแบบต้องเหนื่อยแบบทำงานอะไรเงี้ยแต่ก็ แต่ก็เต็มที่แต่ใครคิดว่าแบบ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งอะดังพี่ไบร์ทเหมือนกันพี่ไบร์ทน่ะ วิธีแล้วก็เอ้ายืนอย่างงงๆ วีนี้ก็ไม่ยืนเห็นป่ะเหมือนเป็นการแค่ว่ามายืนก็ดีนะเหมือนกระตุ้น ขา ทำไมอะ